สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มาดริดหวังคว้าอลอนโซคุมทัพ ลือสนฟอเรนเวิร์ดเทนเสริมแกร่งฟอเรนแพนเทนเบิร์กนะครับนักข่าวระดับที่หนึ่งของสกายสปอร์ตเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสุด exclusive เกี่ยวกับแผนการเสริมทัพครั้งใหญ่ของเรอัลมาดริดได้มีสามประเด็นสำคัญที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง ราชชุดขาวเล็งอลอนโซนั่งแท่นกุนซือคนใหม่ เป็นที่ชัดเจนกันแล้วนะครับว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจชาบีอลอนโซกุนซือหนุ่มไฟแรงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นให้เข้ามาทำหน้าที่แทนคาร์โลอันชาลอติในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการคว้าตัวเขาไปแทนที่เป๊ปกัวเดล่าเช่นกันอย่างไรก็ตามครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเชื่อว่าอลอนโซมีแนวโน้มที่จะย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดมากกว่าแมนซิตี้ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะถือได้ว่าเป็นการกลับคืนสู่ถิ่นซานติเอโกเบอร์นาเบลอีกครั้งของอลอนโซหลังจากที่เขาเคยค้าแข่งกับราชชุดขาวในฐานะนักเตะในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ สอง ราชันชุดขาวหมายตาฟอเรนเวิร์ดเสริมแดนกลางนอกจากกุนซือแล้วนะครับเรอัลมาดริดยังคงต้องการคว้าตัวฟอเรนเวิร์ดกองหน้าดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากเลเวอร์คูเซ่นโดยได้มีการติดต่อไปยังเอเย่นของนักเตะแล้วอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเจรจาใดๆกับเลเวอร์คูเซ่น เลเวอร์คูเซ่นเองยังคงมีความหวังที่จะรั้งตัวฟอเรนเวิร์ดให้อยู่กับทีมต่อไปและยอมขยายสัญญาฉบับใหม่ในที่สุดแต่หากไม่เป็นเช่นนั้นพวกเขาก็พร้อมที่จะขายให้กับเรอัลมาดริดมากกว่าที่จะปล่อยให้ฟอเรนเวิร์ดย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกคู่แข่งในบุนเดสกาเยอรมัน สาม เทนมีลุ้นย้ายซบราชันชุดขาว หากอลอนโซนะครับตัดสินใจย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดจริงในช่วงซัมเมอร์หน้า เรื่องนี้น่าจะยิ่งทำให้ข่าวลือเรื่องเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลกับราชันชุดขาวมีความเป็นไปได้มากขึ้นอลอนโซชื่นชอบในฝีเท้าของเทนส์เป็นอย่างมากและเคยมีข่าวว่าเขาต้องการดึงตัวมาร่วมงานกันที่เลเวอร์คูเซ่นดังนั้นหากอลอนโซได้ย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดก็มีความเป็นไปได้สูงที่ เขาจะดึงตัวเทนส์ไปร่วมทีมด้วยท่านี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเรอัลมาดริดจะสามารถคว้าตัวทั้งอลอนโซ ฟอเรนวัสและเทนส์มาร่วมทีมได้หรือไม่ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะทำให้ราชันชุดขาวกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ สล็อตอัปเดตความพร้อมของลิเวอร์พูลก่อนดอนไบรตันเคซ่าเอเลียตโชต้ายังไม่พร้อมฟานไดซาร่าอาโนยังไม่ต่อสัญญาอาร์เนสล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของลูกทีมก่อนเกมพรีเมียร์อังกฤษที่จะพบกับเบรนท์ในวันเสาร์นี้พร้อมทั้งพูดถึงประเด็นร้อนต่างๆนะฮะภายในทีม เคียซ่าเอเลียตโชต้ายังไม่พร้อมสล็อตยืนยันว่าฟาเดริโกเคียซ่าปีกตัวจี๊ดจะยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้ในก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติโดยหวังว่าเคียซ่าจะสามารถฟื้นฟูร่างกายและกลับมาฝึกซ้อมได้ในช่วงเวลาดังกล่าวเช่นเดียวกับฮาวิเอเลียตและดีโกโชต้ายังคงต้องพักรักษาตัวต่อไปเคียซ่ายังไม่ได้กลับมาก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติเราหวังว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บางอย่างในช่วงเบรกทีมชาติและหวังว่าเขาจะมาร่วมงานกับเราได้เมื่อสิ้นสุดช่วงพักเบรกทีมชาติกับเอเลียตและโชต้าก็เช่นเดียวกันสล็อตกล่าวฟานไดซาร่าอาโนยังไม่ต่อสัญญาสล็อตได้พูดถึงความคืบหน้าการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของสามแข้งดังตัวหลักเลยนะฮะอย่างเวอร์จิล ฟานไดเทนต์อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาว่าสถานการณ์สัญญาจะกลายเป็นปัญหาได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นทำผลงานได้ไม่ดีเท่าตอนนี้ในขณะนี้ทั้งสามรายอยู่ในสถานะที่ดีและทำผลงานได้ดีจริงๆอย่างที่เวอร์จิลบอกไปมีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องและนั่นไม่ใช่ผมอย่างที่คุณทราบที่มีส่วนร่วมด้วยผมคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆเวอร์จิลพูดถูกอย่างยิ่งที่เขาไม่รู้อนาคตเขาจะเป็นอย่างไรหากเขายังไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมซึ่งผมบอกเรื่องนี้ไม่ได้สล็อตชื่นชมผลงานตัวสำรองสล็อตยังกล่าวชื่นชมผลงานของเหล่าตัวสำรองที่ได้โอกาสลงสนามในเกมคาราบาวคัพที่เอาชนะเบรตัน สามหนึ่ง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นระหว่างสัปดาห์นี้ว่าผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นมากนักสามารถส่งผลกระทบต่อทีมได้เช่นกันเราจะต้องการพวกเขาในช่วงฤดูกาลนี้เช่นกันคุณจะเห็นว่าพวกเขาพร้อมแล้วและพร้อมทันทีที่จะลงมาช่วยทีมเสมอ False Nine ได้ผลแต่ชอบเบอร์เก้าธรรมชาติมากกว่าสล็อตพูดถึงแทคติก False Nine ที่ใช้ในเกมพบกับไบรตันว่าในเกมที่แล้วเราใช้การเล่นแบบ False Nine และเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นเพราะมันได้ผลดีจริงๆแต่ผมชอบที่จะเล่นด้วยนักเตะเบอร์เก้าแบบธรรมชาติมากกว่านะเป็นเรื่องที่ดีที่เห็นว่าเราสามารถยิงได้สามลูกโดยที่ไม่ต้องมีกองหน้าธรรมชาติแต่อย่างที่ผมบอกไปผมชอบเบอร์เก้าธรรมชาติมากกว่าสล็อตปกป้องคอนซาอาร์เนอร์สล็อตออกมาปกป้องจาเรลคอนซากองหลังดาวรุ่งที่ทำพลาดจนทีมเสียประตูในเกมที่พบกับไบรตันว่าจาเรลเล่นได้ดีมากเกมพบกับไบรตันปัญหาเดียวที่เขามีคือถ้าเป็นช่วงเวลาที่ไม่สมบูรณ์แบบมันจะนำไปสู่ประตูในทันทีในความคิดเห็นของผมเขาแค่โชคไม่ดีเท่าไหร่นักในเกมนี้หากคุณดูผลงานโดยรวมของเขาผมพอใจกับมันจริงๆพร้อมรับมือกับไบรตันอีกครั้งสล็อตมองว่าการเจอกับไบรตันสองนัดติดต่อกันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่แปลกในการแข่งขันยุโรปแบบเก่าคุณเล่นกับทีมเดิมสัปดาห์ละสองครั้งมันค่อนข้างปกติมันไม่น่าแปลกใจเพราะทั้งสองทีมจะเริ่มต้นด้วยทีมที่แตกต่างกันในวันเสาร์ซึ่งเป็นผลดีต่อโค้ชทั้งสองทีมอีกด้วยดังนั้นเกมในวันเสาร์นี้จะแตกต่างกันออกไปนั่นเปลี่ยนเกมในวันเสาร์เมื่อเทียบกับวันพุธและมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาทำได้ดีมากแม้ว่าพวกเขาจะขายผู้เล่นเก่งๆออกไปด้วยเงินจำนวนมากและซื้อผู้เล่นใหม่ด้วยเงินจำนวนมากเข้ามาเติมเต็มเช่นกัน ไขข้อข้องใจแบ็กซ้ายสล็อตนะครับอธิบายถึงการหมุนเวียนผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายว่าผมจะไม่พูดว่ามันเป็นปัญหามีตำแหน่งอื่นที่เราหมุนเวียนกันอยู่ด้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับช่วงปรีซีซั่นของโรโบด้วยเขาไม่มีเลยกับเรา เขากลับมาด้วยอาการบาดเจ็บจากยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเขาพลาดช่วงปรีซีซั่นเกือบทั้งหมดแต่สำหรับคอสตานซัมการ์ดเขาอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นปรีซีซั่นจนจบและนั่นคือความแตกต่างของตำแหน่งนี้ในตอนนี้ สามแข้งหงแดงจะเบียดตัวจริงหลังสล็อตปลื้มฟอร์มชุดสำรองอาร์เนอ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาแสดงความประทับใจกับฟอร์มการเล่นของทีมชุดสำรองที่เอาชนะไบรตันในศึกคาโรคัพรอบกลางสัปดาห์แต่คำถามที่น่าสนใจคือนักเตะคนไหนบ้างที่มีโอกาสเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านเกมกลางสัปดาห์นะครับลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับโปรแกรมที่อัดแน่นโดยมีเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ตามมาด้วยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและพรีเมียร์ลีกกับอาสตันวิลล่าซึ่งทำให้การเลือกนักเตะลงสนามของสล็อตเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง กอนตันเซมิการเป็นหนึ่งนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมคาโรคัพซึ่งอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ขณะที่แอนดี้โรเบอร์สันอาจจะได้พักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสองเกมถัดไปโดยสล็อตได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บของโรเบอร์สันในช่วงต้นฤดูกาลซึ่งทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นเต็มที่ในช่วงปรีซีซั่นและเป็นเหตุผลที่ต้องจัดการเวลาในการลงเล่นของเขาอย่างระมัดระวัง ในระยะยาวเซมิการ์ดอาจจะแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของโรเบอร์สันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่โรเบอร์สันถูกบุกโยซาก้าเลี้ยงผ่านง่ายจนเกินไปในจังหวะเสียประตูแรกในเกมพบกับอาร์เซนอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าปีกของอาร์เซนอลจะสร้างปัญหากับคู่แข่งได้มากมายแต่เซมิการ์ดก็ทำผลงานได้ดีในช่วงหลังและพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง ผมชอบสิ่งที่เห็นจากนักเตะที่ลงเล่นมากนักในการนี้สล็อตยอมรับในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับไบรตันพวกเขาสามารถลงเล่นในเกมสไตล์เดียวกันกับที่เราเล่นเป็นประจำและพวกเขานำคุณภาพสู่เกมซึ่งทำให้ผมเลือกนักเตะลงสนามได้ยากขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นอกจากสมิการแล้วใครอีกล่ะที่จะมองหาตำแหน่งตัวจริงในทีมโคดี้ กักโปที่กำลังแย่งตำแหน่งตัวจริงกับลุยดิอาร์ตก็เป็นหนึ่งคนที่อาจจะก้าวขึ้นมาอยู่เหนือคู่แข่งของเขากักโปถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วในเกมกลางสัปดาห์ซึ่งอาจเป็นในในทรงบอกว่าเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกนักเตะชาวดัตช์เช่นเดียวกับ ซามิการ์ดอาจจะได้ลงเล่นกับเกมไบรตันมากกว่าเกมกับเลเวอร์เซนและแอสตันวิลล่า เขากักโปเป็นนักเตะที่ดีจริงๆของลิเวอร์พูลมาเป็นระยะเวลานานแล้วและเขาก็ยังคงทำแบบนั้นต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสล็อตกล่าวสำหรับผมเขาเป็นตัวจริงเขาไม่ได้ลงเล่นทุกเกมแต่เขาได้ลงเล่นเป็นประจำและเขาก็กำลังแข่งขันกับลุยดิอาร์ตซึ่งเมื่อเขาลงไปเล่นทางซ้ายเขาก็ยิงประตูได้ ส่วนอื่นๆเคอร์ติส โจนต้องการแย่งตำแหน่งหมายเลขสิบกับโดมินิกโซบอสไลแม้ว่าเมื่อฮาวิเอเลียตกลับมาเขาจะมีคู่แข่งมากขึ้นในตำแหน่งนี้และดาร์วิน นูเญซอาจจะแซงหน้าดิโกโจต้าสำหรับทั้งสองตำแหน่งนี้สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะลงตัวภายใต้การคุมทีมของสล็อตแต่การบาดเจ็บของโจต้าพิสูจน์ให้เห็นว่าสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว จนมีพรสวรรค์ในการเล่นหมายเลขสิบแต่เส้นทางที่ดีที่สุดของเขาในการลงเล่นอาจจะเป็นการสลับตำแหน่งกับอเล็กซิสแม็กอิสเตอร์และโซโบสไลและอาจรวมถึงไรอันสกาเฟนแบกอีกด้วยอย่างไรก็ตามหากนูเญซสามารถเข้าฝักและทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอเขาก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งหมายเลขเก้า สล็อตนะครับค่อนข้างที่จะเลือกนักเตะชุดเดิมๆในการคุมทีมลิเวอร์พูลของเขาจนถึงณตอนนี้แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนเมื่อฤดูกาลดำเนินไปสมิกัสเคอร์ติโจนกัตโปและนูนเยสดูเหมือนจะมีโอกาสมากที่สุดที่จะเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงและมันขึ้นอยู่กับพวกเขาแต่ละคนที่จะทำให้สล็อตต้องเปลี่ยนใจนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สองพฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ